มาแล้วเห็นน้องเลิฟถามกันเข้ามาเยอะมากว่าไอ้200ทองเนี่ยทำยังไง เดี๋ยววันนี้พาไปดูที่จะเล่นได้200ทองนะคือมันก็คือเคลียร์ objective ให้ครบ 10 อัน แต่ตอนเนี้ยผมเคลียร์ไปได้แล้ว8เคลียร์ทั้งหมดแล้วนะได้8เคลียร์แต่ละอันก็คือการทำภารกิจย่อยๆเนี่ยดูอย่างอันเนี้ยสองอันนี้ที่ผมทำเสร็จไปแล้ว อันนี้ก็คือ Emerge Victorious in PVP Match ก็คือเหมือนเจอกับคนอะไม่ว่าจะเป็นในอีเวนต์หรือว่าใน rank อะก็นับหมด ก็คือชนะให้ได้ 2 ตาก็จะได้ 2 อันละ แล้วก็ กับบอทก็เหมือนกันชนะให้ได้ 4 ตาก็จะได้อีก 2 อันเป็น 4 แล้วนะ มาถึงไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยก็คือไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ได้ที่สุ่มอะตอนนี้ก็จะเป็นของแพ็กมิลานนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู มันจะอยู่หน้านี้ ก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆแหละเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆชนะได้ 2 ช่อง แพ้ได้ช่องหนึ่งอันนี้ก็จะได้กี่อันหนึ่ง สองอันนี้อีก2นะแล้วเหมือนตอน login มันจะให้อีก1เป็น3ผมก็จะได้ทั้งหมด 7 อันแล้วใช่ไหม7อันปุ๊บจะมี login อีก1เป็น8ก็คือให้ได้ให้ครบ10อ่ะไอแต่ละอย่างเนี่ยนับ1ก็คืออันเนี้ยเต็มที่ก็คือน่าจะได้ประมาณอีกอันเดียวก็จะเป็น9อยู่ดีคือ ถ้าเกิดจะเสร็จสิ้นจริงๆอ่ะยังไงก็ต้องรออีกประมาณ 3 วันให้ได้ login ให้ครบอีกสี่ให้ครบ 4 วันอะ login อีก 3 วันเพราะนี่วันแรกใช่ไหม login 3 วันก็จะได้ครบ 4 ก็ถึงจะได้นะ200ทอง อันเนี้ยยังไงก็ต้องรอเหมือนกันหมด เพราะว่าภารกิจอ่ะมันจะมีแค่นี้ ประมาณนี้ก็คือ เอาไปทำภารกิจอะไรให้เสร็จสิ้นแล้วก็รอ login อย่างเดียว อีก 3 วันนั่นแหละก็จะได้ 200 ทองละประมาณนี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด save คลิปนี้ไว้ด้วยเผื่อลืมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะไม่ใช่ตอนนี้แม่งนั่งเล่นนั่งหากันให้ควักนะว่าเล่นทั้งวันทั้งคืนแม่งก็ไม่ได้สักทีนะเพราะว่ายังไงก็ต้องรอแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย ถ้าเกิดมี quest อะไรอัปเดตอยู่ดีๆมันใส่เข้ามาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะประมาณนี้ครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับน้องชาย